ก็หนึ่งคนที่นั่งอยู่
เฉยๆไม่สนใจ
เออใครก็ไม่รู้
ตายแล้วเออ
หายใจแรงด้วย
น่ากลัวนะ
อะไรมาซิกแพคเหรอ
ใช่ก็กินเยอะไง
อุ้ย
ก็กินเยอะก็พี่บอสบอกว่าพี่บอสจะแบบว่า clean จนกว่าพี่บอสจะแบบถอดเสื้อเล่น เอ็น ซี จบแต่ว่าหลายวันที่ผ่านมานี้ก็เห็นพี่บอสกินทุกอย่างอาหารก็อร่อยนะคะพี่เมย์นี่
อะไรนะกล้องปิดนะ กล้องปิดจ้า มาพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วนะ มา อ่ะกล้องปิดจ้า
ไอ้กระปุกฉีดน้ำเอาไปเก็บแล้วใช่ป่ะ
กุญแจรถอยู่ครับ
เก็บแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่เก็บเก็บแล้ว
ขอได้ป่ะ
ไอ้ พี่ตาพี่ตากุญแจรถ
ให้เจ้าของเขาแล้วครับ
ถอดไหม
ทั้งถ่ายคอนกันไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
เป็นไงบ้างพี่บอสซีนเมื่อกี้ ทำไมเปิดเรื่องแบบนั้นล่ะ
เป็นซีนที่ เป็นซีนเริ่ม
เออ
เป็นซีนเริ่มครับทุกคน
เป็นซีนจุดเริ่มต้นเรื่องราวทุกอย่างของเรื่องนี้
ตั้งแต่ถ่ายเนี่ยหนึ่งทุ่มตอนนี้ห้าทุ่ม
ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วเปียกฝนยาว
ๆแล้วโอ้ยเป็นครั้งแรกที่เคยนอนหงายไง
ๆให้ฝนให้น้ำมันหยดลงมาใช่ไหม
เข้าหาฝน
เออ
แล้วเหมือนฝนแบบ ลงจมูก
ด้วย
กล้ามหายใจไม่งั้นแบบ เดี๋ยวไม่เนียน
อืม
เดี๋ยวเราไปล้างตัวก่อน
โอเค
แต่เป็นซีนแรกที่ เปิดตัวนะ
เออเหรอ
กันเลยมันขาด dynamic เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปทีละคืออันแรกอะตอนที่เรามองห้องที่เจอยืนขึ้นมันมองด้วยความแบบ สับสนตัวเนี้ย
สับสน
เออเออเมื่อกี้มันมองชิวไปนิดนึงไง ถูกว่ามันกำลังแบบเฮ้ยโลกห้องนี้มันจริงปะวะกับห้องที่กูเห็นมันยังไงกันแน่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้ร่างกายได้มากกว่านั้นส่ง inner ได้มากกว่านั้น ไอ้นี้เข้ามาปุ๊บยื่นผ้าให้ใช่ป่ะปุ๊บหวยหาเขามากกว่านี้ประโยคแรกที่เราแบบพอเราตั้งใจจะมาหาเขาเนาะ
ครับพี่
ไอ้นี่ก็เลย
พี่นั่งก่อนสิครับ
เออมันก็เลยแบบว่าเปลี่ยนเรื่องว่าแบบเออใช่มันต้องเป็นคนลุกหาเขาเราเลยแบบเออพี่พี่นั่งก่อนสิครับ เนี่ย beat มันเปลี่ยนละอันเนี้ยเสียงเต็มเสียง
ฮ่อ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 
คือ inner มันคืออยากรู้ความจริงอะเรื่องอะไรวะเนี่ยเพราะนั้นพุ่งหาเขาอยากได้คำตอบโอเคป่ะ
พ่อ พ่อ พ่อ
อ๋อตอนฉีดใช่ไหมครับ
พ่อ
เกินห้องเราเนาะเต็มเสียงเราเป็นเจ้าบ้านที่นี่
ดี แล้ว
โอ้เปียกฝนมาโอ้ย
เปียกทุกเรื่องเลยครับ ชิลอยู่แล้ว เรื่องมันก็ฝน ทำให้ไหมแม่
มามามา ให้เปียกอะไรบ้างอยากให้เปียกอะไร
เสื้อ
หัว เสื้อพี่บอสทำเองเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห And action.
เช็ดตัวก่อนสิครับพี่ โอ้ ครับ พู่กัน ครับพี่ เอ่อ พี่นั่งก่อนสิครับ
ตอนแรกเราบอสเราว่าลดลงเลยนิดนึงเลย อันนี้ตื่น
อันนี้มันแบบกลัวผีไปนิดนึง ลดลงนิดนึง
เออ พี่เช็ดตัวก่อนสิครับ
เพราะจริงมันต้องกระตือรือร้นตื้อตื้อจนประโยคสุดท้ายแบบใช่ป่ะเพื่อไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันเนี้ยเปลี่ยนเอ่อบอส
รอ
โกรธโกรธไปนิดนึง
เป็นไงวะพี่สลัดทำไมเป็นอย่างนี้
ก็โดนรถชนมาครับผมแล้วก็เพิ่งตื่นจากอีกโลกหนึ่งพอดีคือหลับฝันไปอีกโลกหนึ่ง ใช่
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าเรารักกัน ฝันถึงงานแต่งงานของเรา
อืม
นี่ใช่
ไปโดนอะไรรถชนอยู่กรุงเทพ
อ้าวไอไปช่วยอยู่นั่นแหละอุ้ยมาอยู่โรงพยาบาลได้ยังไงเนี่ยก็เลย
วิ่งไปหาน้อง
วิ่งไปหาเลยหาคนที่เรารักสรุปมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ไอ้กีฟ
น้องไม่ใช่กีฟกีฟไหนวะ
กีฟอ่ะ
มันไม่ใช่กีฟ
เออมุกไงมันคือมุก
คือมุกไม่ได้อัพต้องอัปเดตแผนแล้ว
I like to eat, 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 eat.
ร้อยเจ็ดสิบแคล
หนึ่งแล้วแต่ถ้าเรากินกันหนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยเจ็ดสิบหารห้านี่แหละ
มันหายไม่รู้เลยว่า
ห้า
คนที่อ้วนอ่ะ ไม่ใช่มัน
ห้าห้าสิบห้า
ห้าเดี๋ยวว่าห้าสิบห้าร้อยเจ็ดห้าใช่ไหม
สามสิบสอง
หารเท่าไหร่
เอ้ยสามสิบสี่แคลเองนอนนอนก็หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันหลอกให้คุณหน้าบวมนะไม่ได้เด็กอ่ะขวบไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาหลอกกัน
อันนี้กินได้ไม่เกินสองเม็ด
แต่กูกินไปสามเม็ดแล้ว
หนึ่งถึงสอง
ไขมันดี
ใช่ไม่รู้
เอ้าเหรอไอมอนมันไขมันดี
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อย
เออ
เอาไม่กินก็เอามานี่เขาเขาบอกหรือเปล่าว่าควรบริโภคแต่น้อยเพื่อแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายไว้
ก็รู้นี่ก็รู้นี่
ไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้เอาเรื่อง
เหมือนไม่โดนจับได้ค่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะโอ้เขาแอบนี่ไงเห็นปะโอ้โหแอบกินเนียนมาก
ไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
โอ้หนึ่งสองอันนี้ซอมบี้หรือมิชชั่นอิมพอสซิเบิล
มาจากด้านซ้ายจากด้านซ้าย
พอรีวิวตัวร้าย
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องนี้นะทุกคนดู
อีตัวที่มาข้างหลังเลย
Blue กูบอกว่าสีฟ้า blue อ่ะ เงิน Fun sky you know นี่คือเราว่ากันเฮ้ยตอบบทได้ยังเพื่อนได้ดิเพื่อนตอบมาเลย
ลงอะไรพี่พูดพี่ลงได้มาเออดักหน้าดักหน้าดักหน้าอ่ะปุ๊บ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 แบบ
เดี๋ยวสิพูด ตัวอะไรพี่หรือเปล่า เปล่าอ่ะแล้ววิ่งหนีพี่ทำไม พี่พูดเหมือนพี่พูดคำนั้นว่าเป็นพันพันครั้งแล้วอ่ะ
ป่าเมื่อกี้ผมตกใจ
เมื่อกี้ผมตกใจอ่ะตกใจอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยากด้วย พี่เซอร์กูเปลี่ยนไป
แล้วไงต่อ
เผื่อเผื่อประโยคสลับกันได้ อย่างพี่น่ะเหรอใช่ไหม
โอเคนักแสดงน่าจะได้
ที่บอกว่าเราคบกันแล้วคบคนไหนเออ
เออเขาบอกว่าเป็นแฟนกันผมกับพี่นะ
ที่บอกว่า
ที่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน
ผมกับพี่นะผมกับพี่หรือผมกับพี่เนี่ยนะเป็นแฟนกันก็ได้จะได้สั้นลง เป็นแฟนกันใช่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 
ไหวเปล่าไหว สู้เปล่าสู้ไหม สู้ไหม
จริงๆแล้วอ่ะเราเล่นหนังเราเล่นขอบท้ายหลังที่เดินเข้ามาข้างเราแล้วอันสองอะไรเนี่ย
หอมแก้มเป็นกำลังใจ อืม โอ้ย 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 สู้ไหมโอ้ยสู้ไหมสู้พี่
ตอนจับหน่อยไม่ใช่ใช่ตอนจับครับใช่ใช่ใช่
ถ้าพี่เจมเห็นกล้องเอแล้วบอกนะ
โอเคใช้มือขวาดีกว่าครับ
อ่าโอเคครับทำมือขวา
Set and action.
คนแบบนี้เหรอ จะมาซิกกับเรา
อ่ะคลิปโลนะขออีกทีหนึ่ง
ขอที rolling ไว้
โอ้ย
สู้สู้นะ
เฮ้ยเราเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวไป หนึ่งสองสาม
แม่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 
ตัวกูเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนึงเลยแหละไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วคุณมาเป็นสีว้าวเนี่ยแบบงานเราอ่ะ
ก็เขาไม่บอกเรา
ก็จริงๆมันเป็นซีนท้าย อี พี หนึ่งที่เราถ่ายกันไปนะครับเป็นซีน
เป็นซีนจบ อี พี หนึ่งเลยด้วย
ซีนจบ อี พี หนึ่ง
ซีนแบบปล่อยฮุกเลยปะ
เป็นซีนที่แบบ
ที่ทำให้
ทำให้คนแบบเฮ้ยต้องเป็นยังไงเนี่ย
ใช่ครับผมก็มันเป็นซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็น ซีนหลักๆเหมือนกัน
ผมว่ามันเป็นจุดขายของเรื่องนี้นะที่แบบจะทำให้คนอยากดู อี พี ต่อไป
ด้วยคำพูดที่ว่า
ด้วยคำพูดที่ว่าพี่จะจีบผู้ พี่จะเป็นแฟนผู้
แล้วคงจะอู้
ขอจีบ
ดูเจอเขาจะแบบดูเป็นผู้ชายแบบมีเสน่ห์
จริงๆไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่อยากให้มันเป็นจริงด้วย
เฮ้ย
ใช่ครับก็นั่นแหละก็เลยเป็นเป็นการเดินเกมของพี่เซิร์ชหลังจากนี้แหละ
ผมยังอยู่ในสภาวะที่แบบว่ายังไม่เชื่ออยู่ว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอเพราะฉะนั้นนะก็ต้องรอให้เขาพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะว่าแบบเขาจะทำให้ผมแบบใจอ่อนได้หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่แล้วก็ฝาก อี พี หนึ่งนะครับส่วน อี พี สองเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
มาเอาใจช่วยพี่เซอร์ในการจีบน้องผู้ด้วยกันนะครับผม
ครับจะเป็นไงต่อฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
คนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกล